ของทางลินนะครับ จริงๆมีมีหลายกระเป๋าเลย ก็เป็นเอ่อคอลเลกชันเอ่อ
อ่า
<laughs> เป็นคอลเลกชันของผู้ชายเป็นคอลเลกชันแรกครับผม
อ่า
ก็ชื่อว่า In เอ่อ Lin Infinite Collection นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
เออจริงๆเราเอ่อใส่ได้ในแนวมินิมอลที่พี่ชอบอยู่แล้วด้วย
อ่า
คือวันนี้ก็มาใน total look ที่เป็นสีขาวครับ แล้วก็ตัดกับสีอ่าสีดำของกระเป๋าด้วย จริงๆจะมีกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบ แต่ว่าโดนพี่ทีมงานยึดไปแล้ว
อ๋อ
ครับผม
แสดงว่ามาก็คือถูกใจหลายใบเลยใช่ไหม
ถูกใจหลายใบครับถูกใจหลายใบ แล้วก็เอ่อมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ผู้ชายคนแรกด้วยก็ขอบคุณทางลินมาก แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
แสดงว่าเราก็คือแบบสไตล์แบบของลินเลยตอบโจทย์ลินเลยใช่ไหมคะรู้สึกยังไงไหมหนุ่มลินเลยฮะ
โอ้ก็ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นครับ
อ่า
ก็คอลเลกชันต่อไปก็ใช้งานพี่ได้ครับผม
เออ
ครับ
มิ้นมิ้นจองไว้แล้วสิบใบวันเนี้ย
มิ้นมิ้นจองไว้หลายใบแล้วน่าจะรอ
สิบใบ
เออ
พีคไปจ่ายตังค์อยู่
รอรอพีทเออ
อ๋อก็ว่าทำไมเดินเข้าไปในในช็อป
<laughs> ยินดีไหมคะ
โอเค
ยินดีซื้อให้เขาไหมคะสิบใบ <laughs> เงียบเลยเลิกเลย
อัดไม่นาน อัดไม่นาน
เดี๋ยวคุยหลังกล้องแล้วกัน
เดี๋ยวคุยอ่ะ
อ่า
ครับผม
แล้วจริงๆมีมีใบไหนที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญให้ให้มิ้นบ้างไหมคะที่แบบเฮ้ยเหมาะกับมิ้นเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
จริงๆมีหลายใบมาก แต่พี่ไม่บอกดีกว่า
อ่
อ
ครับผม
า
่า ถ้าถ้า <laughs> มันน่ารักเหรอมันเหมาะกับมิ้นเพราะมันน่ารักหรือมันยังไงคะกระเป๋าใบนั้น
อ๋อเป็นสไตล์แบบน่ารักเล็กๆอะไรเล็กๆอะไรประมาณนั้นครับผมครับใช่ครับ
เออ
ฝาก
ครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับก็ใครที่เอ่อมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนมาเอ่ออยู่ชั้นหนึ่งนะครับงานจะมีตั้งแต่วันที่สิบสองก็คือวันนี้จนถึงเอ่อวันที่เอ่อสิบหกครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเค อ่ะเอ่อพี่ถามขออนุญาตถามค่ะเรื่องเทศค่ะที่เทศเอ่อไม่ไม่ต่อสัญญาช่องอะไรอย่าง
ครับผม ครับ
อ่า
เงี้ย
ครับผม
เราแบบอ่าดวงใจเทวพรหมเนาะเป็นเรื่องที่แบบเกิดมาด้วยกันอย่างนี้แจ้งเกิดมาด้วยกันเราทราบข่าวไหมว่าเทศไม่ต่อสัญญาช่องสาม
ครับ ครับผม เอ่อก็ทราบข่าวเอ่อพร้อมๆกับทุกคนด้วยเหมือนกัน ครับเพราะว่าพี่ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้อยู่ที่ที่เมืองไทยเท่าไหร่แต่ก็พอพอมาทราบบ้างในในช่วงนั้นก็ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรกับน้องเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันคือการทำงานเนาะเราเจอกันส่วนมากคุยกันเรื่องแบบว่าอาหารเรื่องอะไรอย่างนี้ว่าแต่แต่ละวันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นครับ
เราเซอร์ไพรส์ไหมที่แบบเทศแบบ ไปอย่างรวดเร็ว
จริงๆพี่ว่าก็สำหรับพีคเองก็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 มีอ่ะตกใจนิดนึงแหละเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเออเราเราก็เจอน้องมาตลอดตั้งแต่เราเปิดกองละครอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่านะตอนนี้เอาจริงๆก็เอ่อก็เป็นเอ่ออยู่ที่เทศแหละเอาเอาจริงๆก็อยู่ที่เทศแล้วก็การตัดสินใจของทุกคนด้วยไม่ไม่ใช่แค่อะไรเราเราที่อยู่ในฐานะพี่ชายอย่างเงี้ยก็ได้ support น้องเต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับผม
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ไม่มีอะไรที่แบบให้รู้สึกว่าเออเทศจะไม่เซ็นสัญญาต่อนะอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลย
น้องไม่ได้มาปรึกษาหรอก
เออไม่มีครับไม่มีเลยครับผม
แล้วแล้วพอมีมีข่าวออกไปเรามีโอกาสได้คุยกับเทศไหมถามสารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้
แต่หลายคน
เอ่อณตอนนี้มีโอกาสได้คุยกับเทศแต่ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับส่วนมากก็คุยอัปเดตกันในในช่วงเวลาที่พี่มีเวลาแล้วแล้วน้องมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็ต้องมีช่วงที่น้องเรียนพี่ก็ไม่ไม่อยากรบกวนน้องที่น้องต้องแบบว่าเข้าเอ่ออยู่ในช่วงของมหาลัยอะไรแบบนั้นเพราะว่าพี่เข้าใจในช่วงมหาลัยจะเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆยิ่งทำงานด้วยอะไรแบบนี้ครับ
แสดงว่าเหตุผลที่ตัดสินที่เทศตัดสินใจ ไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าเพราะอะไร
เอออันนี้ไม่ไม่ทราบจริงๆครับผม
จริงๆแล้วแบบหลายคนมองว่าเป็นช่วงขาขึ้นพอดีกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
ทั้งห้าคน
อืมโมสาธุ
น่าน่า น่าจะมีผลงานกันต่อกับทางช่องอะไรแบบเนี้ยค่ะหลายคน
ครับผม
หลายๆคนก็เสียดาย
เสียดาย
อืมก็เอ่อเอาจริงๆก็เอ่อไม่ว่าผลงานไหนของเทศอะยังไงส่วนตัวพีคอะก็ support อยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคน support ทั้งตัวเทศเองแล้วก็ตัวเอ่อนักแสดงจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทุกคนไม่ใช่แค่เราสิบคนเนาะคือมีพี่ๆน้องๆนักแสดงในละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทั้งหมดเลยก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้ได้ support พวกเรากันด้วยเหมือนกันครับผม
ทำให้ความรู้สึกใจหายไหมอ่ะ
เพราะความเป็น เพราะความเป็นดวงใจเทวพรหมมันต้องห้าคนเนาะ
อืม เอาจริงๆถ้าแยกแยก part กันเนาะใน part ส่วนตัวยังไงพี่ก็ยังเป็นพี่น้องกับเทศอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรส่วนใน part ของของการทำงานก็ก็อยู่ที่ว่าเออมันก็เป็นเรื่องของ professional แล้วแหละว่าอาอาจจะไม่ไม่ได้เจอกันบ้างในในบางงานแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่ยังได้ได้ติดต่อกันตลอดครับผม
มันทำให้เราได้เห็นเทศในอีกเวอร์ชันหนึ่งคือการเล่นละครเวทีอะไรแบบเนี้ยในฐานะพี่ชายเองเป็นยังไงบ้างในในบทบาทนี้ของเขา
อ่า น้องก็โตขึ้นครับเอาจริงๆพี่ยินดีกับทุกทุกก้าวเดินของน้องแหละในฐานะพี่ชายคนหนึ่งเนาะน้องโตขึ้นแล้วก็ได้เห็นน้องทำในสิ่งที่ น้องอาจจะไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าน้องอาจจะอยากเคยทำอย่างเงี้ยก็สำหรับพี่พี่ happy อยู่แล้วยังไงก็ happy ครับผม
แต่อย่างกรุ๊ปไลน์เทวพรหมดวงใจเทวพรหมยังยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ครับยังไม่ไม่ได้ไปไหนยังยังมีกลุ่มไลน์ชื่อว่าลูกลิงอยู่ครับผม
อ่า
ยังยังอยู่เหมือนเดิมทุกคนครับ
ก็ยัง ก็ยังคุยอัปเดตกันเรื่อยๆใช่ไหม
ก็อัปอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกันครับช่วงนี้ก็บางคนแบบอ่าไปทำงานกันบ่อยเขาก็จะให้กำลังใจกันในในกลุ่มอ่าในช่วงเวลาที่เรามีกันครับ
ยังยังสมาชิกยังครบเนาะในในไลน์กรุ๊ป
อ๋อยังอยู่ทุกคนครับไม่ไม่ได้หายไปไหนครับผม
มีมีโปรเจกต์ไหมคะมีโปรเจกต์ที่จะได้แบบรวมตัวกันบ้างไหมคะ
กลับมารวมตัวกันอีกไหม
โปรเจกต์กินข้าวก่อนครับตอนเนี้ยเอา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 คิวในการกินข้าวให้ตรงกันก่อนนะตอนนี้ครับผม
คือยังไงมันนัดยากใช่ไหม
นัดยากครับนัดนัดยากเพราะว่าบางคนก็ก็มีก็มีงานของแต่ละคนเนาะส่วนทางเอ่อกว่าจะรวมตัวกันได้ว่าเอ้ยวันศุกร์เนี่ยว่างไหม
เออ
บางคนไม่ว่างเลยแล้วก็มีแบบว่างกันอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยขอเวลากินข้าวกันให้ตรงก่อนตอนนี้ครับผม
ใครยากสุดครับคิวใครยาก
อะไรนะฮะ
คิวใคร
สุดอ่ะ
ในบรรดาหกห้าลิง
ยากสุด
พีคพีคหรือเปล่าพีค
พีคพีคพีคยากสุด
โอ้ยอย่าเป็นพีคเลย
เออ
พี่ก็อยากเจอน้องๆพี่ๆทุกคนเหมือนกัน ครับแต่ว่าก็พยายามหาเวลาแหละคือทุกคนนะยุ่งหมดเลยช่วงช่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับมีงานของแต่ละคนหมดเลย พอพอคนนี้ว่างอีกคนนึงไม่ว่างอะไรประมาณนั้นครับผม
แต่ว่าโปรเจกต์ของห้าคนที่มีร่วมกันที่ค้างอยู่ไม่มีแล้วใช่ไหมยัง
ก็
ยังต้องมาเจอกันอยู่
สำหรับนะตอนนี้อ่ะเอ่อในในเรื่องของ part part การทำงานยังไม่มีเนาะแต่ว่าก็ในในชีวิตประจำวันก็ยังมีอยู่ครับผมยังยังมีอยู่พยายามจะมีอยู่เอาเอาให้ตรงกินข้าวให้ตรงก่อนตอนนี้ครับผม
กินข้าวให้ตรงกันก่อนเวลา
ให้ตรงกันก่อนใช่ครับ
แต่ของพี่ก็ยัง อยู่ช่องสามยาวๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังทำงานกับช่องสามอยู่ตลอดครับ ก็มีละครครับตอนนี้ละครแม่เลี้ยงก็กำลังอยู่สู่โค้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีละครรอเอ่อรอ on air อีกสองเรื่องยังไงก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวมาเมื่อไหร่เอ่อ on air เมื่อไหร่บอกพี่ด้วยพี่พูดไว้เสมอเพราะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันครับผม ครับ